ขายเอง โดยจะขายไส้กรอกตามงาน
สวัสดีค่ะ มาค่ะปามาหาหมู่กินอีกแล้ว
เริ่มขายช่วงบ่าย
มื้อนี้ปาได้ตำแตง
ค่ำ
ตำ
จำหน่ายในราคา
ใส่แครอท
สองบาท
โอ้มันได้หลายอย่างครับ พอใช้พอใช้
น้องมา
รายได้จากการขายวันละประมาณกี่บาท
ถ้าจากน้อยก็ประมาณสามร้อยได้อยู่
ขายขายที่ไหนบ้าง
อืม ดูเขาขายตุ๊กแกใช่ไหม ดี
ตู้นี้เอาไว้
มาค่ะหาแนวกินมากิน
เข้า
เป็นหมู่กัน
อยู่
แต่งให้มันงามตัวที่ใดที่มันแตกเราก็มาแต่งมัน
อุ้ย พี่เบลดูดฝุ่นละ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ผมครับต้นพงกุลาคลิปดีอีพีดีครับ ผมขออนุญาตเช็คอินบ้านตาลครับตำบลนาว่าอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมครับมือนี้ผมสิมาเบิงอลังการงาน
ปลาหมึกอัน
ครับเห็นบ่ครับ
ปลาซื้อมากล่องนึงไหมค่ะบ่ได้เอาใส่ฟรีซไว้เอาใส่ช่องธรรมดาไว้
ผมใหม่ได้อย่างแต่ว่า
ก็เลยได้มาเฮ็ดแบบกินติดๆกันในสองคลิปนี่เลย
คนเลยครับอันนี้เข้าเฮ็ด
คลิปก่อนๆหน้านี้
ตุ๊กแก ไปเอาไปส่งไหนครับ
อันเฮารับของเฒ่าแก่มาเฮ็ดเป็นตูละ
คนสิมีค่าแห้งให้เข้าเป็นบ่ครับ
อ่า รับรับมาเป็นค่าแรงตัวละหกบาท เพิ่นคั่วมาให้เรียบร้อยแล้วมันสิมาเป็นตัวจังซี่แล้วเฮาก็มาจังซี่แหละ กินเนื้อมัน
กินเนื้อมัน
แล้วก็มาแทะ
อืม
บ่ให้มันขาด
มือหนึ่งมือหนึ่งเคยเฮ็ดจักโตครับ
มื้อละห้าร้อยตัวค่ะ
มือละห้าร้อยโตห้าหกกับสามสิบสามพันเป็นบ่ครับ อลังการงานกับแก่บ่ได้เสียบไม้เป็นบ่ครับ
เสียบไม้เสียบขามันค่ะมันออก เป็นไม้ไม้
อืม
ตัวนี้มันก็สิบสามเซน
ถ้าตาปันนกแก้วแล้วมันเนี่ยบรรยากาศดี
มันมีไส้เป็นบ่
อากาศดีอารมณ์ดี
ห้าเซน มาไม้ไม้เปียนี่เฮาก็ซื้อไม้เสียบขาเขาก็ซื้อเพิ่นก็มีอีกหมู่บ้านหนึงที่เฮ็ดไม้
เขาเฮ็ดมาส่ง
บ่ให้มันแตก
เขาแพ้กับแก้ค่ะ
หนีบแม็กมันไว้
นี่แม็กไปพร้อม
จับมาแตะ
นี่คลิปนี่มันบ่เปิดคลิปบ่ครับ
จ้ะ
จับน้ำมัน
เสร็จแล้วค่ะ ก็ ดาบหางเคียดหาง
อันนี้มาถึงขั้นตอนการดามหางเป็นบ่ครับเนี่ยดามหางครับอันนี้ลูกชายคนครับ แล้วเราดึงเป็นบ่ครับ เอาขอเป็นตัวที่สองครับ อ่าสอดเข้าไปเอานี่แม่นบ่
แล้วก็หางโตขึ้นครับ
ของแก้วอย่างรวดเร็วจบแล้ว หลังจากแต่งหางเรียบร้อยแม่นบ่ครับ
ครับ
บัดนี้ก็เอามาเข้าตู้ครับ ตู้นี้เอาไว้เฮ็ดหยังครับนี่
อบแห้งครับ
เอาไว้อบแห้งเนาะครับนี่ครับขั้นตอนเฮาอบดนบ่ครับดูดิ
ครับหมดคืนแล้วครับ
ใช่ครับหลังจากที่เฮาเอากบเข้าตู้เรียบร้อยแม่นบ่ครับคืนหนึ่งแม่นบ่ครับพอหลังจากคืนหนึ่งเฮาเอาไปเฮ็ดหยังต่อครับบัดนี้
จ้ะ จ้ะ เอาออกมา โพสต์คลิปแก้หางแล้วก็แค่แม็กแล้วก็มาแต่งให้มันงามตัวที่ใดที่มันแตกเท่ากับมาแต่งมันให้มันงาม
อ๋อมีขั้นตอนอีกหลายขั้นตอนแม่นบ่ครับ
จ้ะ หางขาดเท่ากับมาต่อหาง
อืม
ตัวไหนที่มันหางขาดคือหางสั้นจังซี่เฮาก็เอามาต่อ
ครับ
ต่อมันออกตัวน้อยๆมาต่อจังซี่
มาต่อกันให้หางมันยาวขึ้นแม่นบ่ครับ
จ้ะ
บัดนี้ก็สิมีเฒ่าแก่เพิ่นมารับไปแม่นบ่ครับ
จ้ะ
ก็เสร็จสิ้นกรรมวิธี
เสียสิ้นจะได้หกบาทจ้ะ
จั่งได้หกบาทเพิ่น <laughs> เอ้ยครับ ราคาพี่น้องของเราสนใจอยากสิมาเล่นน้ำเอื้อยยินดีบ่ครับ
เป็นที่ดีค่ะ
ครับก็เข้ามาเล่นได้เนาะ
จ้า
เอื้อยครับท่านถามเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ได้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าราคามีกับแก่นี่อยากขายนี่อยู่นี่รับซื้อบ่
มันต้องมีเฒ่าแก่อีกผู้หนึ่งรับซื้อค่ะเป็นคนเฮ็ดซื่อๆเป็นคนรับจ้าง
อ๋อ เฮาเฮาเป็นคนเฮ็ดเนาะบ่ได้รับซื้อนี่ก็บอกพี่น้องตรงๆเนาะ
จ้า จ้า จ้า
ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
หืม
จ้า กินเนื้อมัน
กินเนื้อมัน
แล้วก็มาแคะ
เพิ่นเอาไปใช้ตุ๊กแก เอาไปส่งจีนบ่เอา คนทางใดกินตุ๊กแกครับ ก็เคยกินปิ้งอยู่เทื่อนึง ทั้งกินทั้งย้าน เพิ่นว่ามันเป็นยาแก้ซางเนาะ เด้ฟังหมอลำ เป็นตึกซึกแท้เด้ เดี๋ยวน้ำมือ อ๋อ อืม หรืออยากกินข้าวด้วย
โอ้ยจิตก็จิตโคตรจิต
จะรับคุณเฮ็ดกินมาเนาะค่ะ กินเนี่ย กินขี้ม้าค่ะ กินเดินสายมาตั้งแต่เด็กค่ะพี่น้องแฟนเพลงจนถึงทุกวันนี้กินก็ยังเดินอยู่ค่ะ เอาก็เดินคือเก้า กินไม่มีรถเลยค่ะ กินอย่างมาทุกแท้
แม่ยังกินเนาะค่ะคนเบิ่งแหม
ไปมาหอดบางแรงนั่น
แนวกินปลาปลากินอยู่เมืองไทย
เป็นยังไงไม่ใช่นั่นแล้วมาเทศออกเป็นยังไงยังไง แล้วหลังมาบอกสู่ข่อยฟัง มันว่าจังไง อีหลาผู้จากบอ อีอันตรามันมาวัดมาว่าสู่มือมันมักพระมักเนรสันว่า ไปบ้านนี้ว่าไอ้บ้านนี้เราได้บัตรข่อยไทย แม่จะว่าจับบ้านมันนะ มาวัดมาว่ากูไม่ได้มักพระมักเนร เจ้าว่าผู้ใดสนะ กูมักเจ้าอาวาสคนนั้น
เบิ่งก่อนนะเห็นแวบๆ อภินันท์น้อยดาวเหนือ ไปคอนเสิร์ต หมอลำก่อนซิ่งค่ะ เห็นแวบๆว่า อยู่มหาสารคาม วันที่เท่าไหร่เนาะ นี่ไปเห็นละ บ้าน เปื่อยดง ตำบลค้ามเฒ่าพัฒนา กันทรวิชัย แม่แม็กไปเบิงนะคะ อภินันท์น้อยดาวเหนือ วันที่หก เมษามื้ออื่นมื้อฮื้อเนี่ยค่ะ บ้านเปื่อยดง หมอลำหมอลำก่อนสิ่งน้อย ตัวน้อยๆลำลำม่วนม่วนค่ะลำเก่งๆม่วนสนุก entertain ดี มื้อก่อนมื้อนึงนี่ไปอุดร มื้อนี้อยู่หนองบัวลำภู ดงสวรรค์นากลาง วันที่สิบบ้านยางคำ ตำบลยางคำหนองเรือขอนแก่น อืมสุรินทร์ก็ไป บ้านหัว หัวแรด ตำบลบัวโคกท่าตูมสุรินทร์วันที่แปด เดี๋ยวสิติดตามคิวงานมันอยู่คันอยู่เมืองไทยสิได้ไปเบิ่งเนาะคันมาใกล้แถวพื้นที่ไปอยู่เต้นรำคือเพิ่นบ่เป็นนะคะแต่ว่ามัก มักไปม่วนมักไปเบิ่งน้องม้ากันไหมวันนี้อยู่หนองบัวลำพูวันที่ห้าอยู่เลยผาขาวโนนป่ายางปลาหมึกมากินอยู่ป่ะตัวน้อยๆนึงแม่ปะว่าเพิ่นอายุประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหกแต่ว่าเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยเพิ่นโพสต์ในโซเชียลเพิ่นเพิ่นมาติดทหารรับใช้ชาติสองปี <laughs> ติดหืมรับใช้ตลอดชีวิต <laughs> ผู้ที่ลองแบ่งครึ่งนะคะวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งไปติดทหารวัดหรือโพสซื่อๆคัดเลือกบ่ <laughs> น้องมาไหมนั่งเบิ่งคัก ไปอยู่เมืองไทยกับลีทำยังไงเนี่ย แม่ก็จะได้กินเขาแต่อาหารตามสั่งข้างทางแล้ว เอาน้องหมาไปนั่งไปนั่งน้ำ แล้วก็เตรียมถ้วยน้ำถ้วยอาหารให้ แม่ก็กิน อาหารตามสั่งน้องหมาก็ต้อง กินอาหารของเขาที่พื้น แม่นปะ เอาสาดไปปูน้ำปะนั่งทาแม่กินอาหารตามสั่งเนาะ ไปเมืองไทย ดูไว้แล้วนะคะกระเป๋าเป้สะพาย คือสิบ่ขี่รถยนต์ พาน้องหมาไปลองไปเที่ยวดอกติเหือจังใดก็สิมีอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ การเข้าห้างเนี่ย เวลาน้องหมาไปอยู่เมืองไทยด้วยเนี่ย ก็จะได้ ลดการเข้าห้าง เพราะว่าการเข้าห้างเนี่ยน้องหมาไม่สะดวก เขาไม่ให้เข้า ลางคนก็เอาเขาอยู่ค่ะเอาใส่รถเข็นคือรถเข็นเด็กอะ จะเป็นน้องหมาอย่างนั้น แต่จริงมันเป็นกฎห้ามเนาะ ในห้าง บางพันก็สิเห่านะคะ มันบ่คักไหมคะคันเฮ็ดมือตักจั่งซี้ อืม แต่ว่าตักอย่างนี้มันถนัดกว่า ตรงนี้บ่แซ่บเท่าหนวด หมอลำเนี่ย เก่งนะคะไปลำเสร็จยามมื้อคืน เลิกตีสองเท่าใด นอนพัก ก็ยังว่าได้นอนอยู่ก่อนจะเริ่มงาน ลางเทื่อมีงานยามมื้อเช้าเก้าโมงเช้าสิบโมงเช้านะคะ แล้วทีนี้ กลางวันมีกลางคืนก็มีอีกแล้วก็กลางวันคือติดกัน ร่างกายนะคะ ตัวน้อยๆนึง นึกว่าอายุยี่สิบห้า ยี่สิบหกแล้วนะคะความเว้าความจาแล้วก็ความสามารถเพิ่น
คิวโค้งคิวเก็บผักแห คิวมากับพอกับแห กับพ่อ กันนี่แหละครับคิวอะไรครับ ไปแล้วว่ามันวิ่งเป้าจับ
บ่จะกินหลายค่ะ ของแช่แข็งของ <coughs> พวกทะเลจั่งซี้เนาะ กินหลายก็บ่ดีนะคะ อันไหนก็ได้ กินแต่พอดีอาจจะดีกว่า
เป็นลูกผู้ใดมามา
อืม น้ำมะลิ
ซ่อนหลาย นี่ละหมอลำคนนี้จ๋าก็ได้น้อยไปก็เป็นจังซี่ล่ะผู้เฒ่าเว้าสู่ฟัง เอาเบิ่งลูกเบิ่งหลาน
สิไปไส
ลูกเตรียมหลานเด้อผู้ฟ้อนหน้าฮ้านก็ได้
อืม แบตปลาหมด สต็อปไม่ได้ ต้องเสียบ เพราะว่าถ้ากดหยุดสต็อปเนี่ยก็คือโทรศัพท์นี่ดับไปเลยนะ ต้องรีบเสียบแบตพอดี ใกล้ที่ชาร์จพอดี บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่นั่งกินข้าวเป็นเพื่อนกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ